สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Weera Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนดูวิธีง่ายๆนะครับ สามารถให้เพื่อนๆเช็คได้ง่ายนะครับ ครั้งล่าสุดที่เปิดเครื่องนะครับ เราเปิด iPhone ไปเมื่อไหร่นะครับ วันไหนเวลาอะไรนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังสามารถเช็คได้นะครับ ตั้งแต่เปิดใช้งานล่าสุดนะครับ เราเปิดเครื่องแล้วกี่ชั่วโมง กี่นาทีทำได้ฟรี เราไปดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปนะครับ แอป ไปที่ App Store ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆโหลด แอปนะครับ Usage นะครับ ตัวนี้นะครับ แอปนี้ให้ใช้งานได้ฟรีนะครับ ไปโหลดกันให้ไวเลยนะครับ มีคุณสมบัติ และมีความสามารถเพียบนะครับ ต้องมีคู่เครื่องเลยนะครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะใต้คลิปนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าจอโฮมนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการ ให้ เพื่อนๆต้องการให้วิดเจ็ตแสดงข้อมูลนะครับ การใช้งานเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆแตะ บนพื้นที่ว่างๆไว้นะครับ 1-2 วินาทีนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดแก้ไขเจ้าหน้า จอโฮมนะครับ ไอคอน ต่างๆบนหน้าจอโฮมนะครับ จะขยับไปมานะครับ ให้ทราบ นะครับว่า เราจะเปลี่ยน หน้าจอโฮมได้นะครับ แล้วเพื่อนๆแตะเครื่องหมายบวกนะครับ ด้านบนนะครับ ในหน้าจอ รายการวิดเจ็ตนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างนะครับ แล้วเลือกนะครับ Usage นะครับ ที่มีไอคอนสีฟ้ารูปตัว U นะครับ รายการวิดเจ็ตต่างๆจะ แสดงขึ้นมานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ รายการวิดเจ็ตต่างๆจะ ให้เลือกใช้ได้เพียบเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไป วิดเจ็ตทางขวามือสุดนะครับ ชื่อว่ารีไวท์นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็แตะปุ่มเพิ่มวิดเจ็ตนะครับ วิดเจ็ตที่เลือกก็จะไปแสดงอยู่หน้าจอนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอโฮมนะครับ เราสามารถ แตะ และไปวางที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ แตะ เสร็จสิ้นนะครับ แตะเสร็จสิ้นเลยนะครับ วิดเจ็ตนี้จะแสดงให้เห็นว่า ตอนนี้ เราใช้ iOS เวอร์ชันอะไร ตั้งชื่อเครื่องว่าอะไร เปิดเครื่องใช้ล่าสุด เดือนไหน อันนี้นะครับ วันที่อะไร ปีอะไรนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เปิดเครื่อง แล้วถึงตอนนี้ เปิดมานานแค่ไหนนะครับ กี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับ จุดเด่นที่รอบคอบอีก อย่างของวิดเจ็ตนะครับ นี่คือครับ จะไม่ได้ออกแบบมาให้เปลืองแบตเตอรี่นะครับ ไม่ซดแบตเตอรี่เครื่องของเรานะครับ ข้อมูลแสดงครับ ไม่ใช่เป็นการอัปเดตตลอดเวลานะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าจะให้แสดง ข้อมูลใหม่ตลอดเวลาครับ ว่าใช้ไว้แล้วกี่ชั่วโมงนะครับ กี่นาทีนะครับ เปลืองแบตเตอรี่แน่นอนนะครับ วิธีอัปเดตข้อมูลนะครับ ใช้งานนะครับ วิธีเวลาอัปเดตการเปิดเครื่องนะครับ ไฟล์ล่าสุดนะครับ ให้แตะบนวิดเจ็ต1ครั้งนะครับ เพื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ กลับไป แล้วก็กลับไป บนหน้าจอโฮมนะครับ และวิดเจ็ตจะอัปเดตใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับ จะแสดง ล่าสุดขึ้นมา ทันทีนะครับ เพื่อนๆต้องการเช็คข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็น โหลด Usage มาใช้กันได้ฟรีนะครับ แอปดีเป็นสีคู่เครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแอปต่างๆอีกนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามผมได้ที่นะครับ ช่อง Weera Channel นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ